เพิ่มวิดีโอแนะนำสมัครสมาชิกนะคะ ขั้นตอนแรกเราเข้าแดชบอร์ดนะคะ จากนั้นเราก็เลื่อนลงหาคำว่า รายได้นะคะ การสร้างรายได้จิ้มเข้าไปเลยค่ะ ตรงรูปเงินนะคะ จากนั้นเราก็ไปเข้าตรงสมาชิก โปรแกรมสมาชิกนะคะ จิ้มเข้าไปค่ะ จากนั้นเราก็ไปหาคำว่าวิดีโอสำหรับโปรแกรมสมาชิกหมายถึงเราไปเพิ่มวิดีโอ เราไปบันทึกวิดีโอเราไว้ก่อนนะคะ เราจะพูดแนะนำตัวไว้ยังไงล่ะ แนะนำแล้วก็กล่าวสวัสดีกล่าวขอบคุณนะคะ เพิ่มไปตรงสองช่องนี้ค่ะ เพิ่มอัปโหลดไปเรียบร้อยแล้วก็ ทำการยืนยันนะคะ จากนั้นก็กดเซฟเดี๋ยวแล้วเราก็จะไปเปลี่ยน ส่วนในนี้คือเป็นราคานะคะ ราคาแบบสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ มี ถูกสุดจนถึงราคาสูงสุดนะคะเปลี่ยนนะ สมมติว่าเปลี่ยน 79 บาทนะคะ แล้วก็กดบันทึกเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะคะ นี่ค่ะมันก็ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็ออกจากระบบแล้วใช้อีก account หนึ่งนะคะ เข้าไปส่องดูว่า มีการเปลี่ยนแปลงไหมคะ เดี๋ยวนะคะสักครู่นะคะ กดกลับเข้าออกไปออกจากระบบไป เข้าอีก account หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเพื่อไปส่อง แล้วเข้าไปตรงที่ ปุ่มที่ว่าโปรแกรมสมาชิกนะคะ เข้าไปดูว่ามันจะมีการ เราเพิ่มวิดีโอแล้วก็เปลี่ยนราคา เพื่อนที่เข้ามาสมัครเป็นสมาชิกได้ไหมนี่ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกเนี่ยค่ะ กดเข้าไปดูค่ะ โอเคค่ะได้ค่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเรา คนตามเยอะมากเลย8คน คนกดไลค์
นี่ค่ะ เรียบร้อยเป็นอันที่เรียบร้อยนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหน อยากจะเอาไปใช้มั่ง อยากลองทำมั่งก็ลองดูนะคะ สวัสดีค่ะ